The Handyman อ๋อ นี่ปะเนี่ยสถานีตำรวจที่เราต้องไป มันบอกให้เราไปเอาอาวุธ โอ้ The Armory คืออะไรอะ Gain access to the Armory in the police station โอ้ยมีฝูงมาว่ะ
KCPD
เฮ้ย ซอมบี้ตำรวจ ใส่เกราะ
ฮะ
มีซอมบี้ตำรวจด้วยเว้ย
เอาจริงดิ
เออ
ก็ต้องเล็งหัวอย่างเดียวแล้วล่ะ
เท่จัด
มันใส่หมวกด้วยนะเว้ย
ก็ต้องเล็งหัวอย่างเดียว
เท่จัดเลย
อืม โอ้ มันแจกการน้อยมากเลยว่ะ
เฮ้ยมีกล่องพยาบาล
เออเติมเลือดกัน เลย
Rover 2, you need to find Bob Dureski. The armory has a biometric lock coded to his handprint. Comms have been dark since the attack, and we all know what that usually means. Good luck out there. Coach out.
Good luck
เฮ้ย เสียงอะไรวะ มีกล่องขวดยาอยู่ที่พื้นนะ ใครจะเอาหรือเปล่า
เอ้า ทูคิดแม่งให้ตาเดียวเองเหรอ ใช้แล้วใช้เลยเหรอเนี่ย
จริงเหรอ
เออไม่มีตังค์ซื้อแล้วหมดไปแล้ว
งั้นยาก
หืม
พี่มีปะวะ เดี๋ยว
มุกเอาตังค์มา
เดี๋ยวกูซื้อให้ก็ได้
ใครจะซื้อ
ไม่มุกขาด
เดี๋ยวกูซื้อให้
25 บาทไง
กูซื้อได้นะ
เอาไป
เดี๋ยวมึงซื้อไปแล้วกัน
โอเค ซื้อมาแล้ว ซื้อทุกที่มาแล้ว คนอื่นซื้ออย่างอื่นมา
พี่ชี้เก็บไปเ ลย
Need to move.
เดี๋ยวมุกซื้อนี่ไปดีกว่า ไปบอม
เออซื้อเออกำลังจะพูดเลยว่าให้เอาไปบอม
เรามีไม้บอมอยู่
โอเค ไปบอมกับทูคิดอ่ะ ตัวช่วย เฮ้ย นี่ไงตัวใส่
Still no contact with Bob or any of the others at the station.
เกราะ อ๋อ มันถึงแล้วนี่ไงสถานีตำรวจ
Expect the worst.
คงไม่น่าเข้าได้ง่ายๆหรอกมั้ง
Sorry there.
ระวังรถคันนี้นะ ไอ้ตำรวจเวร
มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ ฝูงมา
โอ้โห
ตำรวจ
เจอตำรวจลุมแป๊บนึง
ควบคุมฝูงชน ควบคุมฝูงชน โอเคปาไปบอมแล้วใช่ไหม
เออเขาปา
แจ๋วแจ๋ว
ไอ้เหี้ยกูปาผิดด้าน
มาดิครับ
ดูแป๊บนึงตำรวจงานหยาบเลยวะ โอ้โหไอ้แก๊งหมวกกันน็อก
คนเนาะ
เฮ้ย ตีหมวกหลุดเลย ไม้เบสบอลต้องตีสองทีเว้ยถึงจะร่วง ตีทีแรกกับหมวกหลุด อืม กองศพเกลื่อนเลยว่ะ โอ้โห ศพเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
แม่งเลยเจอแข้งบวกกันน็อกดิเมื่อกี้เนี้ย
<laughs> พี่ตีหมวกหลุดอะ
Like cutting through brush.
Armory นี่ครับตีหมวกหลุด แป๊บนึงนะมันต้องให้ทำลายรังอ่ะ
ไหนวะรังไหนวะ
โอ้โหข้างในไม่มีแต่แข้งหมวกกันน็อก
จะปาระเบิดจะปาระเบิด โอเคเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเป็นโดนเข้าเป็นโดน
โอ้
อ๋อเออว่ะไอ้เหี้ยรังเต็มเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงรังนะ เชี่ยตำรวจ
ระวังระวังประตูอารามนะ
โอ้ยมันเปิดมาเองมันเปิดมาเอง
ตำรวจแม่งตายยากว่ะ
บอกแล้วแก๊งหมวกกันน็อก
อุ้ยติดกำแพงตัวเต็มแพงช่วยด้วย เออ thank you
For a break, I suppose? Thought not.
กล็อก23
โอ้ยแป๊บแป๊บ
Ammo here.
มันสามารถทำลายประตูมาเองได้นะ
โอ้ยเหี้ยรังเต็มเลยว่ะ เฮ้ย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 
ตกใจ
รังอยู่นี่นะ
เอาเลยยิงไหมยิงเลยไหมยิงเลยไหม เอายัง
Shit gets weirder by the second.
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยทีละห้องทีละห้อง
เดี๋ยวห้องนี้ละ แล้วเราก็รออยู่ในห้องแหละเดี๋ยวมันก็น่าจะวิ่งมาหาเรา
ไม่มาไม่มาไม่มา อ๋อมันมีเวลาไง26 วิ26 วิเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง เฮ้ย
ดูกำแพงไว้ที่แม่งน่ากลัว
15 วิ
เดี๋ยวฮอนจะมาเดี๋ยวใช่ไหม
เออเชี่ยโอ้โห
I'm receiving reports of a large
เราต้องสู้อยู่แถวเนี้ยก่อนอะมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
นี่ไงอยู่ในห้องนี้ไง
กำลังไปกำลังไปกำลังไปรอด้วย
รออยู่ในนี้แหละ
โอเคโอเค
มาแล้ว
ดักประตูดักประตู ทำไมเสียงมันเงียบจังวะ
ดูเงียบแปลก
ไม่มาว่ะไม่เห็นมีเลย
ขอ thank you
That'll teach you.
ๆแล้วมันจับเวลาทำไมวะ
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีไม่มี
นู่นห้องข้างหน้าห้องข้างหน้า
There.
ฮอนมันไกลเปล่ามันหาไม่เจอแล้ว
อ๋อเฮียกู
Need to finish them off and
เฮ้ยเจอประตู safe แล้วแต่ยังเปิดไม่ได้แน่ๆเลย
Not getting in there without Bob.
อ๋อมันอยู่ด้านล่างใช่ไหม
Bob!
เนี่ยอยู่ข้างล่างอีกอันนึง
อ๋อนี่ห้อง safe อยู่นี่นี่หว่า เข้าไม่ได้ ต้องอะไรวะ
เรายัง
ต้องทำลายรัง
ไม่ครบทุกจุด
เฮ้ยมันมี0/3เนี่ย
Time for lollygagging.
อุ้ยโทษชิโอ้โหนึกว่าผี
Looks like something I
มีกล่องส้มนะมีกล่องส้มนะกล่องกระสุน
โอ้ my god
อันนี้ต้องใช้ toolkit นะ
Barrett Barrett ของพี่
หรือว่าเราจะเปิดอ่ะ หรือว่าจะเก็บเอา toolkit ไว้ก่อน
Well, Bob's deceased. Very deceased.
Suppressor
มุกเติมเลือดไหม
เอาเดี๋ยวมึงฮิวตัวเองก่อนแป๊บนึง
เออ
Wait, need to fix
โอ้ Barrett Barrett ติดไอ้นี่
พี่เพชรจะใช้ toolkit ไหมอ่ะหรือยังไง
ใช่
เนี่ยมันมีกล่องเนี้ยที่ต้องใช้ toolkit เปิด
Junk.
Bob Head คืออะไรวะ
Here, take it.
อะไรคือ Bob Head วะ
อ๋อไอ้เหี้ยมันต้องไม่รู้อ่ะงงเหมือนกันทำไมมันขึ้น1/3วะ
หรือว่าเรายังพังไม่หมด
นี่อยู่ นี่ข้างนอกข้างนอก
กดแล้วนะ toolkit นะ
อ๋อ ข้างนอกอีกเหรอ
อ๋อจะเปิด
เฮ้ย
toolkit เหรอลองเปิดดู
มีป้อมปืนให้ว่ะ
Take that.
Let's do this. Let's hope we come out of this still standing.
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกข้างนอกก่อน
คือยังไงวะ
มันมีหลายจุดพี่เพชรมันยังไม่จบ
ยังไม่จบ
อ๋อ เราต้องไปต่อเดี๋ยว งั้นต้องเอา
Receiving reports of an unusually large number of Ridden descending on
ต้องแบกปืนไปด้วยดิ
ก็คงเป็นเยี่ยงนั้นแหละ
your location. Whatever else, you need to secure the armory. I need a weapon
อ๋อนี่ 1/3
in every able-bodied person's hands.
Ugh, this is
เราเพิ่งตีแตกไปแค่หนึ่งจุดเอง
ตีหมวกหลุดตีหมวกหลุด
Ain't got all day.
แม่งอย่างกับโรโบคอปเลยสัตว์ผีซอมบี้ตำรวจ
Mutations.
ไอ้สัตว์ Barrett นะเว้ย Barrett นะเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่กลัว Barrett เลยเหรอ ไอ้สัตว์
มันเดินเข้าใส่อ่ะ
มีทางเข้าแต่ไม่กล้าเข้าอ่ะ
ไปหนึ่งรอก่อน
ไปไปเดี๋ยวมุกไปเป็นเพื่อน
กลัว
อุ้ยดีนะชิช่วยยิงโอ้โหตกใจเลยวิ่งไปหาเลยอ่ะ
อุ้ยแก๊งมอไซค์
ไอ้หมด
ฮะ มีแก๊งมอไซค์ด้วยเหรอ
หมวกกันน็อกไง
Machine gun over here.
100 นัด
ไอ้นี่มาไอ้นี่เว้ยคอฝอ
เอาเหรอ
ควบคุมฝูงชน
คุมฝูงชน
เออ คอฝอคอฝอ
ไม่มึงมาคุมอะไรกู
มันคือซูมเลย
แควกแควกแควกเหรอ เออ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วตรงนี้36 เมตร
เป่าแต่อะไรตรงนี้วะ
นายแหกไปดิ
That doesn't look safe.
ตีหมวกหลุดหมดน่ะ
Come on! Got a squidgy thing here. I haven't seen ones like these before.
ที่สุดท้ายอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่
โอเค
You have a
เจอ
ไข่ปลา แซลมอน
tsunami of Ridden about to break on your location.
ฮอนมาแล้วนะ
โอ้ยโทษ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 เชียตีชี้
นะ
ตีชี้เฉย
มีห้องดำนะเปิดได้
เฮ้ยโอ้โหมันมีห้อง toolkit ว่ะมุกพี่ใช้ไปแล้วเอ้ยช่วยด้วย จริงๆเราควรเอามาเปิดห้อง toolkit เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย มุก
อยู่ไหนอะ
โอ้ยแล้วไง
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเพชร
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคหลอนเองหลอนเอง
Lay down now.
ไม่มีใครมี toolkit แล้วใช่ไหม
ไม่มี
ไม่ได้
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่น่าเปิดเลยว่ะไอ้กล่องนั้นน่ะ
มันอยู่ไหนอีกอันหนึ่งวะไอ้ที่กูหาไม่เจอ
ฝั่งนู้นหรือเปล่า
กระสุนกูก็ล่อยหลอไปเรื่อย
กันเหมือนกัน
เอ้าแล้วไอ้ตรงไอ้30 เมตรเนี่ย
30 เมตรนี่ยังไม่ใช่มันเป็นจุดกึ่งกลางเราต้องตามอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ทางใต้พี่
อ้าวไม่ใช่เหรอ ไหนเจอแล้วเหรอ
มึงก็ซ่อนกูเหลือเกินเจอแล้วเจอแล้ว
ๆเอายิงเลย โอเค
เฮ้ยมีอะไรเก็บด้วย
As worthless
อะไรวะ
2/10 ละเอ้ย 2/10
dead as you were alive.
อ๋อมีใครเก็บไปแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
โหแมปแกมกว้างอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
มัน
ลองไปตรงไหนต่อวะเนี่ย
ฝั่งนู้นหรือเปล่า
น่าจะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
อีกฝั่งหนึ่งแหละ
ก็ต้องกลับออกไปเนาะ
ตำแหน่งเดียวกันน่ะแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเดา เจอแล้วเจอแล้วเหมือนเจอแล้วอยู่ข้างหน้า นี่เปล่าวะ
ทางออกนอกสถานีตำรวจอ่ะ นั่นแหละ
ปลาแซลมอน ลงไป ลงไป ลงไป
นี่ไงเจอละ
Gonna check this place out.
Got a feeling things are gonna get ugly. You hear that?
เฮ้ยเสียงตัวใหญ่เสียงตัวใหญ่ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยมุกด้วย
ชี้ชี้ชี้
Secure those weapons. We'll deal with the Ridden once we have the
โอเค
เฮ้ย
requisite firepower.
เยอะจังวะตำรวจเนี่ย เยอะจังวะ ไอ้เหี้ย โรงพักแม่งก็มีแค่นั้นตำรวจเยอะชิบหาย
เอ้า
God help us.
กำลัง
เขาเรียก
ตำรวจเขามีทั้งประเทศ
เสริม
<laughs>
What's that? Ammo here.
ขาหักอีกวันนี้กู เฮ้ยเสียงอะไรวะ
Take them all out.
อ๋อนี่ใช่ไหม
ต้องไปทางไหนวะเนี่ย
ยา
And stay down.
เอ้าทำไมยิงไม่ตาย
อ๋อเจอจุดศูนย์กลางแล้วแต่ตรงอื่นมันอยู่ตรงไหนเนี่ยแหละประเด็น
Lights on.
นี่ป่ะในนี้ป่ะ
You've got to be kidding.
ทำลายไป2แล้วอะ
Lay down now.
เนี่ย เดี๋ยวต้อง
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
Quit moving around. I don't have to do this, you know.
โอเค
เป็นไง
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
อ๋อแล้วต้องมาตีอันเล็กก่อนเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
หมวกหลุดไปดิ
ทำลายแล้ว
เราต้องกลับไปจุดนู้นใช่ไหม
มันให้ใช้ Bob Arm Open Safe Room อ่ะ
อ๋อเราต้องเก็บไอ้นี่ไปด้วยเหรอ
It's here.
เฮ้ยได้แขนอะไรมาเนี่ย
นั่นแหละ Bob Arm นั่นแหละไป Open Safe Room เอาแขนไปเปิด Safe Room เหรอวะอ๋อเป็นสแกนนิ้วอย่างเงี้ยเหรอ
แม่งเลยแขนแม่งเหมือนดาบเลยมันให้ถือเป็นดาบเลยเนี่ย
จริงเลย
ผงมาแล้ว
เฮ้ยมุกว่าปืนแก๊สเล่งที่เพชรเก็บมาต้องได้ใช้แล้วมีคนถือหน่อยดิ
นี่นี่นี่ เก็บมาแล้ว
We've got company. Ladies first.
โอ้ ตกใจ มาดิกูมีมือพิฆาต
ตั้งแล้วมา
อุ้ย
โอ้ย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 ไฟเผาโอ้ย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 
What the fuck? Oh, sorry. That's probably smart, right?
มาดิครับ จบไหม
จบจบจบ
แม่อุตส่าห์ใช้ toolkit เปิดขอตั้งหน่อยขอใช้หน่อย ให้คุ้มหน่อย
เอาต้องไปเปิดตรงไหนวะเนี่ย
นี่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 
มาดิมาดิอ้า
What the fuck? You're killing me.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อกระสุน
Opening the door.
Opening the door
แม่งแค่เอาแขนทาบ
Did we get them
สแกนนิ้วไง
มันไม่ได้สแกนนิ้วดิมันเอาแขนทาบ
จบยัง
God damn it. This'd make Dusty cry. General's gonna be pissed.
สถานีตำรวจ
เละเทะ
ว่าไม่จบง่ายๆว่ะดูฉากแล้วน่าจะเดือดอ่ะ
It's all gone
It's all gone. Bob your uncle อะไรวะ โอเค จบด่าน
แขนคุณลุง